นี่เพิ่นสิสันของเฮาบ่ล่ะเพิ่นน้องก่อนแต่ว่า อันที่ว่าไอ้ลูกศิษย์หลวงปู่บ่ต้อนรับเลย บ่รู้จักเลย เออเดี๋ยวรู้จักแล้วสิไปเอาน้ำถวาย ปู่กัน
ที่รถเข็นบอกหลวงปู่จะอยู่ที่รถเข็นบอก ลูกหลานจากอำเภอสังคมครับหลวงปู่ มากราบหลวงปู่ ครับ ไม่ต้องถวายมันมีอาหาร ลูกหลานก็หนักใจด้วย
ผมไม่รู้เรื่องเลย เบื่อยังไม่อยู่จุด
97เนาะ
อืม
เคยเห็นหลวงปู่ครั้งหนึ่งที่สนามบินที่อุดรครับได้กราบหลวงปู่ครั้งหนึ่งอยู่ครับผม
อืม
ครับตอนหลวงปู่ไปขึ้นเครื่องไปโรงพยาบาลได้กราบหลวงปู่อยู่ครั้งหนึ่งอยู่ครับ
ท่านชื่อว่าจังไหน
ที่เพิ่นที่ พระบาทพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
คือ
พระครูสุทธิญาณโสภณครับ
อืม
ที่เขาเรียกว่าอาจารย์เล็กนะครับ
อืม
<laughs> ลูกหลานก็เลยมากราบหลวงปู่
อืม ว่าก็ดี
ครับผม หลวงปู่บอกนักข่าวนะอย่าไปขยายบอก ต่อหน้าหลวงปู่เด้ ที่เป็นบาปเป็นกรรมเด้ไปยักหน้าแล้วยังไปขยายความนี่เป็นกรรมไม่ธรรมดาเด้ นี่ที่ทำให้คณะสงฆ์แตกกันอีกนะ ครับ สามัคคีให้ได้ครับ
อืม
ลูกหลานมาแบบธรรมดาธรรมดาไม่มีทิฏฐิไม่มานะอะไรกับผู้ใดหรอก
อืม
บ่อยากให้เป็นพิษเป็นภัยต่อกันอยากเห็นคณะสงฆ์อยู่อย่างสงบร่มเย็นครับผม
อืม
ครับก็ได้เข้ามาวันนี้ก็ได้โอ้ประกาศหลวงปู่ซะก่อนเพราะว่างั้น
อืม
ขอเมตตาหลวงปู่ ขอหลวงปู่แผ่เมตตาบารมี คุ้มครองลูกหลานครับผม
สาธุ
ครับสาธุ อันนี้มันเป็นน้ำทับทิมนะ
ครับครับ
แล้วก็มีพวกน้ำมันตับปลาวิตามินอะไรพวกนี้
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันที่เป็นงาดำ
ครับ
แล้วก็ผสมไอ้